เดินทางมาถึงคู่มวยในคู่ที่2นะครับฝ่ายแดงปืนกลสจ.โต้งปราจีนฝ่ายน้ำเงินเพชรสองเล ราไวย์มวยไทยนะครับพิกัดน้ำหนัก116 ปอนด์
มั่นใจในความแข็งแรงความแข็งแกร่งนะครับก็อยู่ที่ว่าเพชรสองเล จะเดินเบียดเมื่อไหร่นะครับปกตินี่ก็เข่าอาชีพอยู่แล้วนะครับวันนี้มาเจอกับปืนกลโอ้โหอาวุธมวยนี่หลากหลายครับมีลูกถีบมีเจาะยางนะครับเรียกว่างัดออกมาหมดเลยนะครับปืนกลวันนี้แม้ว่ารูปร่างจะเสียเปรียบก็ตามครับ
โอ้ยโอ้ยมานี่ครับโอ้โหกำปั้นแม่ต่อยเข้าด้วยครับแม่แต่เพชรสองเลแม่โดนไปแล้วเฉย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 ครับแม่ขวางขวางนี่ครับ แม่ยิ่งมากยกเครื่องชักเริ่มติดแล้วครับเจ้าเพชรสองเลโอ้แต่ดูครับแม่ปืนกลแกก็ปักหลักนี่แหละครับแม่ ดูแม่ไหนไม่ให้ขึ้นด้วยไม่ให้ขึ้นด้วยดูไหน ดูไอ้เพชรสองเล แม่ปืนกลปืนกลโอ้โหดูแม่คุณออสดูตัวเล็กตัวเล็ก
อ้าวเกิดอะไรขึ้นครับตัวเล็กขึ้นคอหิ้วกดลงมาครับ พยายามจะกดให้มาตัวเท่ากันครับ
โอ้โหดูว่าคอยบังคอยโต้นะครับบังซ้ายบังขวาคอยเกี่ยวคอยโต้ ทำผลงานได้ดีแล้วครับปืนกลโอ้ดูว่าพยายามแล้วนะครับเพชรสองเลนี่เบียดเข้าไปอาศัยความใหญ่ จะปล้ำในพอเข้าในนี่ก็โดนกดเอาไว้อีกปืนกลนี่อาศัยความแข็งแรงนะครับเล็กกว่าก็จริงแต่เวลาขึ้นบนนี่โอ้โหล็อกเหนียวล็อกแข็งแรงเลยครับ
โอ้โหดูครับ แม่แดงมวยฝีมือน้ำเงินมวยเข่าพันบูโอ้โหแต่ว่าตอนนี้ครับแม่ปืนกลแกเล่นเก็บอาวุธของรุ่นน้องแล้วครับ มาในก็ไม่ให้เพชรสองเลจับได้ตีได้เลยครับเพราะฉะนั้นตอนนี้มาเน้นแข้งบ้างเน้นแข้งบ้างเพชรสองเลโอ้โหดูครับ ดีครับ เดินเร็วเดินเร็วขึ้นไปอีกเพชรสองเลโอ้โหแต่ว่ายังเก็บกันอาวุธได้ตลอดเลยครับเจ้าปืนกล
อาวุธมวยเยอะครับปืนกล เพชรสองเลก็เริ่มจะ มาช้าไปครับแล้วคิดเยอะเหมือนกันครับเพราะเข้าในเนี่ยครับโอ้สอดแขนแล้วล็อกเหนียวเนี่ยครับ ภาพนี้เห็นไม่บ่อยนะครับมวยที่มี ความสูงน้อยกว่า10 เซนครับแต่ขึ้นคอแล้วมัดอยู่ครับ
โอ้แล้ววงนอกนี่ก็เก็บได้หมดเลยนะครับเพชรสองเลก็เดินช้าไปแล้วด้วยนะครับโดนโต้หนักๆก็มาดูกันต้องมีหมัดมีศอกเป็นคำตอบสุดท้ายอย่างที่บอกนะครับเพชรสองเลก็พยายามจะฮึดอยู่นะครับเดินทิ่มหมัดก็ไม่เข้าเป้านะครับโอ้โหปืนกลนี่ออกซ้ายออกขวาใช้ความเก่าไม่ปะทะด้วยดูนะครับ โอ้ยวันนี้ถือว่าโชว์ฟอร์มได้ดีเลยครับ
โอ้โหดูครับแม่ตัวเล็กแต่แกพลิ้วเหลือเกินดูปืนกล แม่หาตัวยังไม่เจอเลยครับโอ้โหเพชรสองเล แม่ คำที่เขาบอกว่าเชียร์มวยตัวใหญ่แม่แฟนไม่ว่านี่วันนี้ยังใช้ไม่ได้จริงสักคู่เลยนะคุณออสตั้งแต่คู่แรกแล้วก็คู่นี้นะ
กำลังจะนับ2ด้วยนะครับวันนี้มวยตัวเล็ก โอ้อาวุธมวยแกเยอะครับ แล้วรุ่ง 3B กับปืนกลนี่ถ้ายืนคู่กันนี่ก็แยกกันไม่ออกเลยครับ ถีบซ้ายไว้อีก
นี่ครับโอ้โหเสียงเชียร์กระหึ่มเลย นี่ครับเป็นไฟแดงครับปืนกลสจ.โต้งปราจีนครับวันนี้เอาชนะคะแนนเพชรสองเล ราไวย์มวยไทยแบบสนุกเลย